ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
รอบนี้จัดหนักค่ะ เปิดคลิปทหารพรานหญิง ลงปฏิบัติหน้าที่บุกปะทะคารมเดือดม็อบจัดตั้งทหารเขมรหนองหญ้าแก้ว ทหารเขมรส่งผู้หญิง คนพิการ คนแก่ บุกรื้อรั้วลวดหนาม ทหารไทยก็ส่งทหารพรานหญิงลงแนวหน้าฟาดกระเจิงค่ะ เมื่อวันที่ 16 กันยายน 68 ค่ะ มีรายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เกิดเหตุชาวบ้านกัมพูชาประมาณ 50-70 คนค่ะ ลุกฮือเข้ามาที่แนวชายแดน หรือถอนแนวลวดหนามที่เจ้าหน้าที่ไทยใช้กั้นเขตแดน พร้อมกับตะโกนด่าทอทหารไทยนะคะ โดยบางคนเนี่ยสามารถพูดภาษาไทยได้ แล้วก็โต้เถียงอ้างว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของกัมพูชา โดยเบื้องต้นค่ะ ทางฝั่งของคนกัมพูชาก็อ้างว่าที่มารวมตัวกันนั้นเพราะเข้าใจผิดว่าทหารไทยจะลุกล้ำพื้นที่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไทยกำลังติดตั้งเสาไฟฟ้าใกล้กับแนวรั้วห่างจากกองร้อยทหารพรานที่ 1301 ราว 600 เมตรค่ะ แต่ว่าทางด้านของแหล่งข่าวในท้องที่นะคะ ก็มีการเปิดเผยค่ะว่าสาเหตุอาจจะมาจากกระแสข้อมูลข่าวปลอมค่ะ ที่เผยแพร่ในกัมพูชา เกี่ยวกับปัญหาพื้นที่ชายแดน แล้วก็ถือว่าบ้านหนองหญ้าแก้วนั้นเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ที่อาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาหากควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ไทยจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือการเข้าไปควบคุมในครั้งนี้ เราได้เห็นการปฏิบัติงานของทหารพรานหญิงเป็นครั้งแรกค่ะ เรียกได้ว่าดุจนคนที่เห็นเนี่ยอึ้งกันไปเป็นแถวๆค่ะ เพราะทหารพรานหญิงไทยนั้นปะทะไม่หยุดค่ะ ตอบโต้ไฟแลบเลยชนิดที่เรียกได้ว่าทหารชายเนี่ยทำได้แค่ยืนดูเงียบๆอยู่ด้านหลังค่ะ คลิปนี้ทางด้านของจ่าไอซ์ทับฟ้าเป็นคนเผยแพร่ไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493